สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาลกับช่วงบ่ายแก่ๆค่ะ ช่วงบ่าย ของ วันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ลูกวันที่เจ็ดหรือแปด
เจ็ด วันวันนี้วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดพี่น้อง <laughs> ถามลูก ลงมือลงเว้นพี่น้องจ้า อ่าน้องลูกตาลเพื่อนหิวข้าวพี่น้อง เพื่อนหิวข้าวเพื่อนอยากกินนั่นตำบักแตงจ้ะ เพื่อนจะกินตำบักแตงวันนี้ผู้แม่ก็เลยว่าเดี๋ยวรอพี่เต้ยเลิกเรียนเดี๋ยวให้พี่เต้ยเอาซื้อแตงเข้ามาด้วย ซื้อของเข้ามานำพี่น้อง น้องเต้ยก็ซื้อมาให้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สับให้เขาเรียบร้อยแล้วค่ะ มื้อนี้สิตำบักแตงให้เขา เขาบอกว่าใส่พริกบ่เผ็ดเด้อแม่ ใส่พริกให้สี่เม็ด พี่น้องจ๋า เอามาเฮามาเบิ่งกันบัดนี้พี่น้อง มาจ้ะพี่น้องจ๋า มาค่ะ ลงมือกันเลยค่ะ พริก ห้าเม็ด กับ กระเทียมเม็ดเดียวพอ กระเทียมอันเดียวพอค่ะ เพราะว่าเตยบ่ค่อยมักปานใดเนาะพี่น้อง อุ้ย กล่องสั่นเลยเด้อจ้ะ ต้องขออภัยเด้อพี่น้อง ตำแฮงบ่ได้ ต้องตำค่อยๆจ้ะ แต่ปานนั้นกล่องก็สั่นพี่น้อง นี่ บ่เอาแหลกบ่เอาละเอียดปานใดเด้อพี่น้องแค่นี้พอจ้ะ แล้วก็ใส่
โอ้ยสิวขึ้น
มะเขือเทศจ้ะพี่น้อง เอา ใส่อันใดก้อนอันใดลังก็ได้เบิดเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เอาที่เขา
น้อง
สะดวกเนาะ บ่จำเป็นที่ต้องเอา มีสูตรเป๊ะๆเนาะพี่น้องจ๋า ไม่มีสูตรตายตัวเด้อพี่น้องสำหรับการทำอาหาร โอ้ย อยากกินมะเขือเทศ ขอกินสักชิ้นเนี่ย อืม อร่อย ใส่ชูรสจ้ะพี่น้อง แล้วก็ ใส่น้ำตาล ต้องใส่หลายพี่น้อง นิดนึง
พี่เต้ยผ้าเช็ดขี้น้องนะ
อืม น้ำปลาร้า
ผ้าเช็ดขี้มูกด้วย เช็ดขี้มูกด้วย ผ้าเช็ดขี้น้องก็มีนะ
สองช้อนครึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ มะนาวจ้ะพี่น้อง อะค่ะ โคเลโคเลพี่น้องเอ้ยโคเลให้มันเข้ากันจ้ะ แค่นี้แหละเนาะภาษาไอภาษาตำมันแตงซื่อเนาะพี่น้องเนาะ มันยังมากมายเนาะจ้ะ หลังจากนั้นก็ ใส่ลงไปเลยค่ะ แต่เตย เตยบ่ใส่ปลาร้าเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
บ๊ายบาย
เอ้ยบ่บ่ใส่ปลาร้าบ่ใส่น้ำปลาพี่น้องปลาร้าใส่อยู่แต่น้ำปลาบ่ใส่เด้อจ้ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวจะกินกับลูกตาลสองคนจ้ะเพราะพี่เต้ยเขาจะต้องไปซ้อมกีฬา
แม่ไม่บายน้องเลยเหรอ
หืม
ใช้มือบายบาย
อ่ะเดี๋ยวแม่ชิมดูก่อน ขออนุญาตชิมด้วยพี่น้องเด้อ อืม โอเคอะ แซ่บแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เทใส่ซ้ำนี่เราโดนพี่น้องเนาะเทใส่ซ้ำเทเดียวรด เอามาพี่น้องมาปะเนี่ย
น้องอะโดนถึงแน่นอน
เรียบร้อยจ้าพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆกับลูกตาลสองคน เนี่ยค่ะ ตำบักแตงค่ะตำบักแตงช่วงบ่ายพี่น้อง กับไข่ต้ม
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าขาวเชียว
เดี๋ยวแม่เอาเอาคอยขออนุญาตค่ะ
พอพี่เต้ยทาแป้งให้หนูขาวมากเลย
อ้าว
ดูหน้า พี่เต้ยทาแป้ง
ค่ะไปค่ะพี่น้องจ๋า
แม่ดำมากเลย
อืมแม่ดำลูกพี่น้อง ตำบักแตงเรียบร้อยค่ะกับ ไข่ต้ม พี่เต้ยต้มไว้ให้แล้วเขาก็จะไปแข่งกีฬาไอไปซ้อมกีฬาจ้ะ แล้วก็มีผักสดค่ะ มีผักสดมีหน่อไม้ต้มด้วย
มีผักอันนี้ด้วย
อันนี้ผักกระถินลูกผักกระเฉดบ้านเฮาแล้วก็
หนูชอบอันนี้
โอเค
ฮะ มันยังไม่สุกแม่ยังจะมา
อันนี้ผักกระเฉดอ่อนลูกบ่แม่นผักกระเฉดแก่ มันยังไม่สุกนะพี่น้องจ๋าอันนี้มันอ่อนเนาะกินได้ทั้งเปลือกลูก เดี๋ยวถ้าไปกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องจ๋าไปค่ะ โอ้เดี๋ยวขออนุญาตปอกไข่แป๊บนึงเดี๋ยวเขาไปกินข้าวพร้อมกันจ้ะพี่น้อง มาจ้าบัดนี้มากินข้าวนำกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ตำแตง
น้ำลายไหลเลย
น้ำลายไหลเลยน้ำ ตำแตงอ่าพริกห้าเม็ดจ้าของลูกตาลบ่เผ็ดหลายพี่น้องจ๋า กับผักสดๆมาจ้า กินดีๆอีหล่ากินดีๆเอาตักใส่ของอีหล่าเจ้าเอาช้อนเล็กเหรอ อีหล่าช้อนน้อยติ
ช้อนเล็ก หนูตักได้อยู่แล้ว
ช้อนน้อยๆช้อนชงกาแฟเตะแม่พี่น้องเบิ่งโอ้เอาช้อนชงกาแฟกันมาเฮ็ดอัน
ก็นี่ไง
อ่ะได้ลูกได้อยู่จ้ะมาค่ะพี่น้อง
อืม
กินดีๆแค่นั้นลูก
ดูไข่ที่พี่เต้ยทำไม่สวยเลย
ไข่ไม่สวยเลยพี่น้อง
อร่อยมากเลยค่ะ
อืม
อืม
ไหมหนูเอาผักไหมอืม
หนูกินไม่เป็นแบบดิบๆอ่ะ แบบอ่อน
อ๋อแบบนี้หนูกินไปเดี๋ยวเอาแบบอ่อนๆให้หนูเลย
มันไม่ขมใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เอานิดเดียวเท่านี้ไปก่อน
อืม
แม่ทำอร่อยมากเลยค่ะ
มาเด้อพี่น้องมาข้าวเที่ยงกับข้าวแลงใส่กันโลดบ่แต่ว่าบ่เผ็ดปานใดเนาะโอเคปะ
อืมอร่อย
อืม
แม่ทำอร่อยมากเลยค่ะ
อันนี้หน่อไม้ต้มเพราะว่าอีกอันนึงอันนี้หน่อไม้ที่เพิ่นเอาให้มาแต่หลายมื้อแล้วจ้ะแต่เพิ่งได้ต้มพี่น้องจ้ะแต่ว่าหน่อไม้อันของที่เตยออกมาจากสวนเจ้าของเนี่ยคือเตยเฮ็ดเป็นหน่อไม้ส้มเรียบร้อยจ้ะยังบ่ทันได้คั้นแช่น้ำเกลือไว้อยู่พี่น้องอือหือ งานคลิปนี้เท่านี้ก็นะพี่น้องเนาะขอขอตัวไปกินข้าวก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องต้าวลูกตาล channel ด้วยนะคะ ใครอยากสั่งส้มหมูส้มเนื้อสั่งกดไปที่ตะกร้าได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะตะกร้าบ่มีหรอกพี่น้อง
นี่